พระภิกษุรูปหนึ่งมีนามว่าพระธนิกเตชพโล มีความสนใจและใฝ่รู้ในด้านปฏิบัติธรรมมายาวนาน 18 ปี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 โดยได้บวชและศึกษาปฏิจจสมุปบาทจากตำราพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธทาสจนเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคำสอนพระพุทธเจ้าว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ทำให้เข้าใจธรรมานุปัสสนา จากนั้นเริ่มศึกษากรรมฐานจากสำนักอาจารย์แบบโดยพิจารณารูปนามเป็นอสุภะ และเข้าปฏิบัติแบบพม่าโดยการสอนจากครูบาอาจารย์สายโกเองกา จึงเข้าใจในเวทนานุปัสสนาและผลลัพธ์นั้น จากนั้นเริ่มสนใจในคำสอนของหลวงปู่ดุล อดุลโล วิธีดูจิตให้เห็นอริยสัจสี่โดยไปศึกษาและปฏิบัติอยู่วัดใกล้ๆสวนสันติธรรมจากการชี้แนะจากหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมชโชภายใน3 เดือนก็ได้สภาวะที่ดีและเข้าใจการดูจิตเป็นผลให้เข้าใจจิตตานุปัสสนา หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2554 พระอาจารย์ที่นับถือขอให้มาบวชและศึกษาปฏิบัติเพิ่มที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ โดยให้เหตุผลว่าอย่าเอาแต่ปฏิบัติจนเกิดปฏิเวธควรที่จะได้ปฏิบัติจึงจะครบ ต่อไปในวันข้างหน้าจะเป็นหนึ่งกำลังช่วยพุทธศาสนาจึงมาบวชอยู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และได้ศึกษาพระอภิธรรมนักธรรมบาลีหลักการสอนและปฏิบัติแบบพองหนอยุบหนอจนเข้าใจกายานุปัสสนาจากการสั่งสมประสบการณ์ที่ยาวนานในการปฏิบัติจนมาทราบภายหลังว่าตัวท่านเองได้เดินทางศึกษาสติปัฏฐานสี่โดยไม่รู้ตัวท่านมีเอกลักษณ์ในการแก้อารมณ์ผู้ปฏิบัติจนทำให้หลายๆคนที่ปฏิบัติกับท่านได้ผลจากการปฏิบัติคือไม่แต่เฉพาะเข้าใจอย่างเดียวแต่เข้าจิตด้วย